แต่ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชา ณ นาทีนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าแนบแน่นอย่างมากค่ะคุณเทพชัย โดยเฉพาะความช่วยเหลือเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ทำให้กัมพูชาเป็นประเทศอันดับต้นๆในอาเซียนเลยนะคะ ที่ขณะนี้สามารถฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรไปได้แล้วไม่ต่ำกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากประชากร สิบหก ล้านคน วัคซีนส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีนนี่แหละค่ะ
ជាស្រ័យយ៉ាចក្រចក្រ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาขณะนี้นะครับท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เรียกกันว่าการทูตวัคซีนของจีนอย่างน้อยก็ต่อประเทศอย่างกัมพูชานั้นได้ผลอย่างมากเลย เพราะว่าได้ใจผู้นำทางด้านการเมืองของกัมพูชาในขณะที่ประชาชนไม่น้อยนะครับก็ชื่นชมบทบาทของจีนในการช่วยเหลือกัมพูชาด้วยการขายบวกกับการบริจาควัคซีนที่คนกัมพูชาต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้นะครับกัมพูชาก็เป็นประเทศหนึ่งละที่ประสบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนักหน่วง จนถึงทุกวันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าทุกๆห้าคนในกัมพูชาเนี่ยหนึ่งคนก็จะได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับก็อย่างที่คุณณัฐาบอกนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนรวมทั้งไทยด้วยกัมพูชาก็ถือว่ามีสัดส่วนของประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนที่สูงที่สุดแล้วจะเป็นรองเฉพาะจากสิงคโปร์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าวัคซีนจากประเทศจีนเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้กัมพูชาสามารถฉีดวัคซีนได้ครอบคลุมอย่างรวดเร็วนะคะ ที่ตามมาติดๆก็มีบรูไนและลาวนะคะ ที่ใช้วัคซีนจากประเทศจีนเช่นเดียวกันและสิงคโปร์ แต่ว่าสิงคโปร์ก็อาจจะไปทางค่ายทางตะวันตกและสหรัฐมากกว่า ซึ่งก็มีคำถามนะคะว่าแล้วกัมพูชาไปพึ่งพิงวัคซีนจากจีนมากเกินไปหรือเปล่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็เลยตอบกลับมานะคะว่าถ้าไม่พึ่งจีนแล้วจะไปพึ่งใครในเรื่องนี้ก็เป็นการยอมรับกันตรงๆเลยนะคะคุณเทพชัยว่าจีนมีปัจจัยสำคัญอย่างมากสำหรับกัมพูชาในช่วงเวลานี้นะคะ
ฮุนเซนก็ตอบชัดเจนนะครับว่าถ้าจีนไม่บริจาคแล้วก็ขายวัคซีนให้กัมพูชาเนี่ยป่านนี้คนกัมพูชาก็คงไม่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน